ผมนายกิติกร กีรติเรขา เกษตรกรสำนึกรักบ้านเกิดปี 2554 เป็นชาวอำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา นะครับ ผมเกิดที่บ้านสะน้อย ตำบลนกออก อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา ผมลาออกจากราชการเมื่อปี 2533 นะครับ ตอนนั้นมีอายุอยู่ 29 ปี นะ แล้วก็ออกมาทำสวน มะม่วงโดยการรวบรวมสายพันธุ์มะม่วงไทย ทุกสายพันธุ์ที่เป็นมะม่วงดั้งเดิม มะม่วงเก่าแก่ มะม่วงกะล่อน มะม่วงกำปั้นนะครับ มะม่วง สามฤดู กลุ่มของมะม่วงทองดำนะฮะ มะม่วงพันธุ์แตงกวา ม่วงพันธุ์พื้นเมืองทั้งหมดเลยได้ 76 สายพันธุ์นะครับ ก็ปลูกไว้ที่สวนนครเมืองย่า จากตรงจุดที่รวบรวมสายพันธุ์มะม่วงไทย ตรงนั้นทำให้เกิดการพัฒนา สายพันธุ์มะม่วงขึ้นมา โดยการปลูกมะม่วงในระยะชิด นะครับ ผมปลูกมะม่วงพันธุ์น้ำดอกไม้เบอร์ 4 ของอาจารย์สนั่นขำเลิศ แล้วก็ปลูก ในระยะ2 คูณ 2 เมตร สลับกับมะม่วงพันธุ์ มันบางขุนศรี นะครับ จากการปลูกระยะชิด ปีนั้นหลังจากมะม่วงให้ผลผลิตแล้ว ปรากฏว่าราคาของมะม่วงตกต่ำเหลือกิโลกรัมละ 5 บาท ในขณะที่มะขามหวานที่จังหวัดเพชรบูรณ์กิโลกรัมละ 500 นะครับ ผมก็เลยมามีความคิดว่าเราจะต้องพัฒนาสายพันธุ์มะม่วงไทยขึ้นมา ก็ได้เก็บเมล็ดมะม่วงจากการที่ปลูกระยะชิดเอามาเพาะพันธุ์ หนึ่งในหลายๆหลายๆเมล็ด นะครับ ที่เพาะมาเป็นหมื่นๆแสนๆเมล็ด ได้ผลมะม่วงที่มีขนาดที่ใหญ่โตมาก แล้วก็มีความคงทน ต้านทานต่อโรคและแมลง รสชาติอร่อย สามารถที่จะรับประทานได้ทั้งดิบและสุกรวมทั้งการแปรรูปต่างๆ ก็เลยนำผลมะม่วงตรงนี้ไปให้ผู้หลักผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง ท่านได้เมตตาตั้งชื่อให้ว่า มะม่วงพันธุ์งามเมืองย่าเพื่อเป็นเกียรติประวัติกับคุณย่าโม เพราะว่ามะม่วงพันธุ์นี้เกิดในดินแดนของท้าวสุรนารี คือคุณย่าโมที่พวกเราเคารพนับถือ ก็เป็นที่มาของพันธุ์มะม่วงงามเมืองย่าครับ มะม่วงพันธุ์นี้มีศักยภาพที่เด่นมากคือมีเนื้อที่ละเอียด เม็ดแบนรีบ ต่อผลเนี่ยน้ำหนัก ถัวเฉลี่ยแล้วคือมีน้ำหนักตั้งแต่ 1.2 กิโลไปจนถึงกิโลครึ่ง เคยนำผลมะม่วงนี้ไปประกวด ที่กรุงเทพที่ฟิวเจอร์พาร์คได้รับรางวัลชนะเลิศ ได้รับโล่รางวัลจากท่านรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์สมัยนั้นคือท่านสรอัต กลิ่นประทุม เป็นมะม่วงที่มีขนาดใหญ่มาก ผลที่ชนะเลิศน้ำหนัก 2.8 กิโล ความทราบถึงสมเด็จพระเทพ พระองค์เลยทรงรับสั่งให้ผมได้เข้าเฝ้าเมื่อปี 2546 จากตรงนั้นทำให้ผมมีแรงบันดาลใจในการพัฒนาในเรื่องของการเกษตร เราควรจะทำอย่างไร ในการช่วยเหลือ พี่น้องเกษตรกร ในบ้านเรา เลย เกิด สวนนครเมืองย่าแห่งนี้ จากตรงนั้นก็เลยทำให้มีกำลังใจในการพัฒนา พันธุ์มะม่วงขึ้นมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ เราก็ไม่ได้หยุดยั้งในการพัฒนาสายพันธุ์มะม่วง เพื่อที่จะให้พี่น้องเกษตรกรไทยเราได้พันธุ์มะม่วงสายพันธุ์ใหม่ๆขึ้นมา ในปัจจุบันเรามีสายพันธุ์มะม่วง ขึ้นมาใหม่อีกรวม 4 สายพันธุ์ อย่างเช่น พันธุ์ทองชมพูเมืองย่า พิมพาย่า มงกุฎเพชร แล้วก็มีอีกพันธุ์หนึ่งยังไม่ได้ตั้งชื่อ เกิดจากการ เพาะเมล็ดทั้งสิ้น อย่างเช่น สายพันธุ์ ที่อยู่ในบริเวณนี้เรียกว่าชื่อทองชมพูเมืองย่า พันธุ์นี้เป็นพันธุ์ที่พัฒนาพันธุ์จาก มะม่วงสายพันธุ์ งามเมืองย่า ใช้เวลาในการ พัฒนาสายพันธุ์ขึ้นมา ประมาณ 13 ปี จนเกิดมะม่วงลูกสีชมพูน้ำหนักขนาด 400 กรัมต่อผล เป็นมะม่วงที่รับประทานสุก แล้วก็ มะม่วงพันธุ์นี้ได้ขึ้นทูลเกล้าถวายสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้าเมื่อ วันที่ 20 พฤษภาคม ปี 2562 นะครับ คราวที่พระองค์เสด็จที่อำเภอวังน้ำเขียว จากตรงนั้นพระองค์ก็เลยรับสั่ง กับผมว่า ให้พัฒนาสายพันธุ์ของมะม่วงไทย แล้วก็ อย่าท้ออย่าหยุดให้สู้ต่อนะครับ ผมก็เลยนำเอา คำรับสั่งของพระองค์ท่านตรงนั้นเนี่ยได้นำมาเป็นหลักในเรื่องของการปฏิบัติ ในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการเกษตร นอกจากเราจะได้สายพันธุ์ใหม่แล้ว เราคิดว่าทำอย่างไรที่จะ ลดต้นทุนการผลิตเพิ่มคุณค่า เพิ่มรายได้ของผลผลิตให้ได้นะครับ เราก็เลยใช้ระบบการปลูกพืชแบบ เกษตรประณีต 1 ไร่สามารถปลูกมะม่วง ได้ 400 ต้น แล้วก็เราก็พัฒนาไปอย่างไม่หยุดยั้งปัจจุบันเราสามารถปลูกมะม่วงได้ในระยะ1คูณ1เมตรอยู่ที่ 1,600 ต้นต่อไร่ เพราะฉะนั้นเนี่ยผลผลิตของเราเนี่ยจากพื้นที่เล็กๆของเราสามารถที่จะเปรียบเทียบกับพื้นที่ที่ปลูกในระยะเป็นร้อยๆไร่ได้1ไร่ของเราเท่ากับคนอื่นปลูก16ไร่แล้วปัจจุบันนี้เราพัฒนาจาก1ไร่เท่ากับคนอื่นปลูกในพื้นที่32ไร่นะครับเราก็เลยทำให้สวนนครเมืองย่าแห่งนี้กลายเป็นศูนย์การเรียนรู้ที่จะขยายให้พี่น้องเกษตรกรและผู้ที่สนใจในเรื่อง เทคโนโลยีการเกษตรในเรื่องของ การปลูกมะม่วงว่าเรามีพื้นที่เล็กๆแต่เราสามารถที่จะ ได้ผลตอบแทน1ไร่ได้ล้านได้การปลูกมะม่วงงามเมืองย่าเป็นการปลูกแบบง่ายๆโดยการใช้ เทคโนโลยีใช้เทคนิคในการปลูกเรียกว่ารูขนมครกซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 พระองค์ทรงคิดเรื่องนี้ขึ้นนะครับผมก็เลยนำเอารูขนมครกเนี่ยมาดัดแปลงในการปลูกมะม่วงทั้งหมด คือใช้เครื่องมือในการเจาะรูเล็กๆขนาดความกว้าง6นิ้วลึกประมาณ50เซน เราเจาะรูแล้วก็ปลูกมะม่วงลงไป โดยไม่ใช้ ปุ๋ยไม่ใช้ปุ๋ยคอกไม่ใช้ปุ๋ยหมักไม่ใช้อะไรเลยแต่สิ่งที่เราใช้เนี่ยเรียกว่าเราใช้ กุนตังนะครับซึ่งญี่ปุ่นใช้มา300ปีในการทำการเกษตรกุนตังก็คือถ่านแกลบ ก็คือแกลบดำนั่นเองเราใช้แกลบดำผสมหินฝุ่นเป็นวัสดุในการปลูกก็ปรากฏว่าเราสามารถปลูกมะม่วงได้เป็นอย่างดีแล้วก็มะม่วงที่ เกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยจะไม่มีโรคโดยเฉพาะโรคเน่าโรคแอนแทรคโนสต่างๆ จากนั้นเราก็เจาะรูนะครับใน1ตารางเมตรเราเจาะรู10รู ต่อ1ตารางเมตร1ไร่มี 1,600 ตารางเมตรเราเจาะได้ 16,000 รูใน 16,000 รูเนี่ยเราจะใส่หินฝุ่นและแกลบดำลงไปจนเต็มรูทั้งหมดเมื่อฝนตกมาใน1รูจะรับน้ำได้10ลิตร ใน10ลิตรเนี่ยจะละลายสารอาหารที่มีอยู่ในแกลบดำและหินให้ซึมลงไปในดินเป็นการพัฒนาดินปรับปรุงดินไปในตัวนะครับแล้วก็สร้างความเจริญเติบโตให้กับมะม่วงได้เป็นอย่างดีผลผลิตของมะม่วงออกมาเนี่ยได้ผลผลิตที่ดีมาก แล้วก็เนื่องจากระบบในการปลูกมะม่วงของเรานอกจากเราจะใช้รูขนมครกแล้วเรายังได้ธนาคารน้ำใต้ดินนะครับซึ่ง พื้นที่ของเราจะอุดมสมบูรณ์ไปด้วยน้ำในขณะที่ที่อื่นเนี่ยแล้งทั้งหมดเลยแต่ในที่สวนนครเมืองย่าเนี่ยจะไม่เคยแล้ง น้ำเนี่ยจะมีตลอดทั้งปีตรงนี้เป็นปัจจัยหนึ่งในเรื่องของการพัฒนาเรื่องของดินเรื่องของน้ำแล้วก็การเพิ่มรายได้ต่อตารางเมตรใน1ตารางเมตรเราคำนวณออกมาแล้วเราสามารถที่จะ มีรายได้ 600 บาทต่อ 1 ตารางเมตรต่อปี ที่นี่เป็นทฤษฎีใหม่ เราแบ่งพื้นที่ออกตามหลักแนวทางทฤษฎีใหม่ทั้งหมดเลย จุดเด่นของเราตรงนี้ก็คือเป็นเรื่องของนวัตกรรมทั้งสิ้น เราได้นำเอาท่อต่างๆ ฝังในระดับรากของพืชเพื่อที่จะรับออกซิเจน นะให้ออกซิเจนลงไปในรากของพืช เพื่อเราไม่จำเป็นต้องไปพรวนดิน ให้กับพืช นะฮะ แต่เราอาศัยอากาศจากด้านบน ลงไปที่ระบบรากของพืช นอกจากมะม่วงแล้วที่นี่ ยังมีไม้ผล อีกหลายตัว สำหรับ จุดนี้เป็นการปลูก มะพร้าวในแนวใหม่ ซึ่งถือว่าเป็นนวัตกรรมการปลูกมะพร้าว เทคนิคในการปลูกมะพร้าวแนวใหม่ ที่ผมคิดขึ้นก็คือการปลูก ใน ระยะ6 คูณ 6 เมตร หลุมหนึ่งเราสามารถปลูกมะพร้าวได้ 3 ต้น โดยการขุดหลุมสามเหลี่ยม กว้าง 1 เมตร ยาว 1 เมตร แล้วก็ลึก 1 เมตร เราสามารถปลูกมะพร้าวได้หลุมละ 3 ต้น ใน 1 ไร่เราสามารถปลูกได้ 120 ต้น ในขณะที่การปลูกมะพร้าวของชาวสวนปลูกหลุมละ 1 ต้น จะได้จำนวนประมาณ 40 ต้นต่อไร่ แต่ถ้าเราปลูกโดยการใช้เทคนิคอย่างนี้ในการปลูก จะสามารถเพิ่มจำนวนต่อไร่ ใช้พื้นที่น้อยๆ แต่เกิดประโยชน์อย่างยิ่งนะครับ นี่เป็น เทคนิคที่เราทำขึ้นมา เพราะว่ามะพร้าวนี่อายุได้ 3 ปีก็จะเริ่มให้ผลผลิต มะพร้าวที่ปลูกใน สวนนครเมืองย่าแห่งนี้นะครับ เราสามารถที่จะ ปลูกมะพร้าวน้ำหอม หรือมะพร้าวคั้นกะทิ สามารถที่จะปลูกได้หมดในแนว หลุมละ 3 ต้น ก็เป็นการพัฒนา สายพันธุ์ของมะพร้าวไปในตัว แล้วก็เพิ่ม ผลผลิต ของมะพร้าวไปในตัว ทีนี้นอกจากที่เรามีมะพร้าวแล้ว เรายังมีขนุน ขนุนพันธุ์นี้เป็นขนุนที่ได้จากการเพาะเมล็ด หลังจากเพาะเมล็ดได้ 3 ปี ขนุนต้นนี้ก็ ออกผลนะครับ ซึ่งผลมีขนาดใหญ่มาก คือน้ำหนักอยู่ประมาณ 20 กิโล ผลมีลักษณะกลม แล้วก็มีรสชาติที่หอมหวาน เนื้อกรอบไม่ฟ้ามน้ำ มีสังและยางน้อย ขนุนพันธุ์นี้ได้ถูกตั้งชื่อคือชื่อพันธุ์กินนารี ซึ่งเป็นชื่อพันธุ์ไทยๆเรา นะ เนื่องจาก เหตุที่ ใช้ชื่อพันธุ์กินนารีเนี่ยเนื่องจากว่าเป็นขนุนที่มีรสชาติที่หอมหวานอร่อย เหมือนอยู่ในป่าหิมพานต์เลยตั้งชื่อขนุนพันธุ์นี้ว่า ชื่อขนุนพันธุ์กินนารี